ตุ๊กเป็นคนชอบทานค่ะ อาหารที่ไหนอร่อยอร่อยก็จะไปสรรหามาทานเสมอๆ แต่บางครั้งอาหารบางอย่างก็สำแดงฤทธิ์ทำให้ตุ๊กท้องเสียได้ค่ะ โดยจะมีอาการถ่ายเหลวหรือว่าถ่ายเป็นน้ำ และอาจจะมีอาการ คลื่นไส้อาเจียนร่วมด้วยในบางครั้งค่ะ ทำให้ตุ๊กเนี่ยอ่อนเพลียมากเลยค่ะ แต่ก็ไม่ได้ทานยานะคะ แค่จิบน้ำเกลือแร่บ่อยๆก็พอ เพราะว่าอาการท้องเสีย เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เกิดจากเชื้อไวรัส หรือว่าอาหารเป็นพิษนั่นเอง ไม่ได้ติดเชื้อแบคทีเรีย ไม่ต้องทานยาฆ่าเชื้อแบคทีเรีย หรือว่ายาปฏิชีวนะค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นไข้หรือว่าอุจจาระมีมูกปนเลือด อันนี้ต้องรีบไปพบแพทย์หรือว่าเภสัชกรโดยด่วนค่ะ อย่าลืมนะคะ สงสัยเรื่องยาปรึกษาเภสัชกร หรือว่าเดินเข้าร้านยาคุณภาพ แล้วถามหาเภสัชกรนะคะ เรื่องยา วางใจเภสัชกรค่ะ